มาแล้วครับ มาดูปูกันสดๆ โอ้โห
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
ทั้งปูทั้งกั้ง ปูทั้งกั้ง
เรามาวาง
โอ้ย
มันจะติดตรงนี้ไหมคะวางไว้ที่คืนหรือยังไงคะ
เต็มเลย
อ๋อแล้วก็ตอนเช้าเราก็ไปเก็บ
อ๋อมันขึ้นมา
ทะเลใช่ไหมคะ
อืม
ลงนี่เหรอ ไปไกลไหมคะ
ดูดูครับ โอ้โห อย่างเยอะ อย่างเยอะ เยอะมาก ชาวประมง หาดจอมเทียน พัทยาครับ วิธีหาปูหาปลา เทออกหมดแล้ว ชาวประมง
ได้เหลือ
ใจเย็นมาล่ะ
นะ
ใจเย็นไหม
โอ้ค่ะแต่ทางก่อนนะ
ฮะ มีเยอะมากเลย ไป ไม่ได้ ไม่ต่อ ตลาดริมทะเล กุ้งลายเสือ โอ้โห ตัวใหญ่ๆเป๊ะ เอาไหม
อันนี้คือกุ้งอะไรคะกุ้งทะเล
อันนี้แช่บวยจ้ะ อันนี้แช่บวย อันนี้อะไร
ครึ่งโลมันจะได้กี่ตัว
จ๋า
สามตัว
ต้องแช่แต่บวย
ใช่ ตัวใหญ่ขนาดนี้สามตัวแล้ว อย่างใหญ่
สั่งน้องได้แต่แค่ไหน
ตลาดริมทะเล หาดจอมเทียน มาตำกันได้ครับ มาตำกันได้ ตำจุตำติ๊ก ไม่รู้นะ โอ้ปูสดเลย
ไข่
กระดอง
อันนี้ปูไข่ อันนี้ปูเนื้อครับ
ปูไข่ นี่ก็ไข่ อืม ไข่เต็มท้องเลย
เอาเอากินเลย เลือกได้ไหมคะ
ได้ครับหยิบได้เลย
มันมันไม่ทำอะไรหนูใช่ไหมคะ
มาโซ่
这个这个五百块钱能便宜吗？ไม่ไม่แช่ไม่แช่ครับ
ถ้าถ้ากินดีก็หยิบ
มาตำกันได้ครับ
ทำอะไร
มาตำกันได้ครับ มาตำกันได้ โอ้โหสดสดใหม่ใหม่ๆเชิญหาดจอมเทียน พัทยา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 ครับผม